โหและน้ำปิงสวยเกิน สวยมากลูกแม่ น้ำปิงสวยมาก
ไปดู pilot เขมจิราต้องรอดมาแล้วหยุดมองน้ำปิงไม่ได้เลยทุกคน แล้วทางเนี้ยไปสะดุดกับริมฝีปากของน้องที่แบบจิ้มลิ้มมาก แล้วคือทางนี้ก็คือติ่งน้องไปเลย ดูไปเรื่อยๆนะคะ ก็ไปเจอรายการที่ชื่อว่ารายการค้นเป๋าค่ะทุกคน แล้วก็น้องน้ำปิงกับเก่งเนี่ยก็ไปด้วย แล้วยายน้ำปิงบอกว่าเคล็ดลับที่ทำให้ปากเนี่ยเอิบอิ่มแล้วก็แบบดูชุ่มชื้นตลอดเวลาแบบเนี้ยเพราะว่าน้องเนี่ยพกลิปมันเยอะมาก
หนูทาลิป หนูน่ารักนี่ดูดิเห็นปะโอ๊ย
เพื่อที่จะทำไม่ให้ปากเนี่ยแตกแล้วก็แบบลอกเป็นขุยอะไรแบบเนี้ยแล้วประเด็นคือฉันใช้ลิปเหมือนน้ำปิงเลย ติ่งสุด นี่คือลิปของ Mediheal ค่ะทุกคน ทางนี้คือใช้จนแบบว่าสภาพ อันนี้ผลิตจากประเทศเกาหลีเลยนะทุกคน ช่วยบำรุงริมฝีปากให้ชุ่มชื้นอิ่มฟูสุขภาพดี ด้วยสารสกัดที่มาจากน้ำมันเกรปฟรุต argan oil แล้วก็น้ำมันเปลือกส้มทำให้ริมฝีปากที่ลอกเป็นขุยเนี่ยกลับมาชุ่มชื้นอีกครั้งหนึ่ง ตัวเนี้ยจะสามารถล็อกความชุ่มชื้นที่ริมฝีปากได้แบบยาวนานด้วยทุกคน จะใช้ทาบำรุงหรือว่าใช้ทาเป็น gloss ก็ได้ เพราะว่าสีน้องเนี่ยก็คือออกสีแบบนี้เลยทุกคนแหละ เราสามารถที่จะเติมระหว่างวันก็ได้นะคะ อันนี้คือแบบช่วยบำรุงสุดๆ คือก่อนหน้านี้ฟิล์มปากแห้งมาก คือแห้งจนลอกเป็นขุยเลยอะทุกคน ก็เลยไปเจอตัวนี้มานะคะ ใครอยากปากอิ่มฟูเหมือนยายหนูเขมจิรานะคะทุกคน ลิปบาล์มของ Mediheal นะคะ ตอนนี้1แถม1อยู่ที่ตะกร้าสีเหลืองมุมซ้ายล่างที่ฟิล์มปักเลยทุกคนไปตามต่อกันได้เลย